เรียบร้อยครับ กุ้งผัดพริกเผานะครับ อืม น่าทานมากครับ เดี๋ยวก็เตรียมราดข้าวหุงไปเลยนะครับ
ครับจวดครับ
นี่คือกุ้งของเรานะครับ ที่จะพาไปทำ กุ้งผัดพริกเผานะครับ จะไม่เอาส่วนหัวนะครับ จะเอาหัวออกแล้วก็ใช้แต่ตัวนะครับ หัวเดี๋ยวเราเอาไปทำเป็น อ่าหัวทอดนะครับ หัวชุบแป้งทอดนะครับ ไปเป็นกับแกล้มนะครับ <laughs> เครื่องเคียงเราไม่มีอะไรเยอะนะครับ มีพริกแดงจินดา หอมหัวใหญ่แล้วก็ผักขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็พริกเผานะครับ เราใช้ไข่ไก่ห้าฟองครับเราจะตีไข่ให้แตกก่อนครับ นะครับใช้ประมาณนี้ก็พอนะครับ นี่ก็คือกุ้งเราแกะเปลือกแกะหัวออกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ นี่ นั่นก็คือหัวกุ้งนะครับ เราจะเอาไปเก็บไว้เอาไปทอดนะครับ ทอดกรอบนะครับ เป็นกับแกล้มนะครับ ตอนแรกตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ คั่วกระเทียมให้หอมเลยนะครับ กระเทียมพอหอมแล้วก็ใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็คนไข่นะครับ ให้ สุกนะครับ ไม่ผมจะไม่ทำให้พอสุกนะครับ จะให้สุกเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าพอสุกเนี่ย มันจะทำให้กุ้งเละนะครับ เหมือนเราคั่วไข่นะครับ ไข่พอสุกแล้วนะครับ นะครับ เราใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราเบาไฟนิดหน่อยนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อยๆคนไปนะครับ ตอนนี้เราจะมาปรุงรสกันครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ พอเหมาะนะครับ แล้วก็ตามด้วยไป น้ำมันหอยนะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็ซีอิ๊วดำ นิดนึงนะครับ ตามด้วย ชูรสนะครับ แล้วก็ รสดีนะครับ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ นี่ ใครชอบหวานก็ใส่เองครับใส่ให้ใส่พอเหมาะนะครับ ได้เลยก็คือพริกเผาของเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับ ใส่ประมาณสองช้อนนะครับ สองช้อนชานะครับ ตอนนี้เปิดไฟกลางนะครับแล้วก็ คนเลยนะครับ สีของกุ้งเริ่มเปลี่ยนนะครับ กุ้งใกล้สุกแล้วนะครับเราจะใส่เครื่องเคียงของเราที่เราเตรียมไว้ไว้ไปเลยนะครับ กุ้งเน้นๆนะครับ โอ้ กุ้งตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยนะครับ นี่เราจะผัดให้หอมหัวใหญ่พอสุกนะครับ สุกพอดีนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ กุ้งผัดพริกเผานะครับนี่ น่าทานมากครับ เดี๋ยวก็เตรียมราดข้าวหุงไปเลยนะครับ เราตักข้าวพร้อมกินแล้วนะครับ นี่ครับ เราตักราดข้าวไปเลยนะครับ กับข้าวนะครับ วันนี้ไม่ใช่กับแกล้มนะครับ แต่หัวของมันเราจะทำไปเป็นกับแกล้มนะครับ เรียบร้อยครับ กุ้งผัดพริกเผาครับ ราดข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่พร้อมเสิร์ฟนะครับ สุดยอดมากครับ อาหารแบบนี้ครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม